สวัสดีครับ พบกับผมพิชเดชแสงกันเพชรและคุณสุวพงษ์จันทร์สองเพชรในมติชนสุดสัปดาห์ครับ
ครับ
พี่อูครับการเมืองไทยสัปดาห์นี้ ไม่พูดถึงไม่ได้
ใช่ คือตั้งแต่หลังสงกรานต์มา
ครับ
<laughs>
หลังจากที่มีผู้เสียหายเข้ามาเปิดเผยข้อมูลกับทางทนายนะฮะแล้วก็เลยทำให้มีผู้เสียหายหลายรายเนี่ยจ่อคิวมาเรื่อยแล้วก็ทำให้เป็นเอฟเฟกต์ทางการเมือง
ครับ ใช่ ในสุดสัปดาห์มองว่าเป็นพลัง สตรี
ครับ
หรือว่าสตรี power มีผลสะเทือนอย่างที่ไม่คาดหมายสำหรับ พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมาก คุณปริญเนี่ยพอหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยถ้าเราไปย้อนรอยเส้นทางของคุณปริญเนี่ยปรากฏว่าเขาถูกวางให้มีบทบาทสำคัญอย่างมากสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ คือตั้งแต่เริ่มต้นที่คุณจุรินทร์เสนอตัวเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยคุณปริญถูกขายคู่กันทีม The Adventure
เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจสมัยใหม่ทันสมัยครับ
สมัยใหม่ใช่แล้วก็เป็นความตั้งใจของผู้บริหารชุดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะรวมซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลาย
ครับ
เข้ามาที่จะผลักดันพรรค ขายความเป็นคนรุ่นใหม่ นะครับ แล้วก็ขายภาพพจน์ใหม่ๆที่ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์แบบเก่าแล้ว
แบบเดิมเพราะว่าต้องกู้ภาพลักษณ์เนื่องจากต้องย้อนนิดหนึ่งก่อนเลือกตั้งนั้นเนี้ยประชาธิปัตย์ตกต่ำเยอะ
ใช่ ใช่ และคุณปริญเนี่ยเป็นคนถูกเลือกที่จะให้มีบทบาทสำคัญด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเป็นลูกของคุณสุภชัยพนิชภักดิ์แล้วสองเนี่ยเมื่อไปดูปูมหลังทางการศึกษาเลยเนี่ยนะครับผ่านสถาบันการศึกษาระดับโลก
ครับ
นะครับ แล้วก็ ผ่านเรื่องสถาบันการเงินมีความรู้ทางด้านเศรษฐกิจเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆนะครับ ถูกวางตัวให้เป็นทีมเศรษฐกิจใหม่ เมื่อเราติดตามมาอีกเป็นระยะเนี่ยเมื่อมีการตั้งกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ข้อมูลที่เปิดมาล่าสุดจากคุณเทพไทยเสนพงศ์น่าสนใจมาก คุณปริญคุณสมบัติที่จะเข้ามาเป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ย
ไม่ครบถ้วน
ไม่ครบถ้วนนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าคุณจุรินทร์และก็ทีมงานเนี่ยยอมไปยกเว้นข้อบังคับ
แล้วก็ใช้เหมือนใช้สิทธิ์ความเป็นหัวหน้าเนี่ยในการ
ใช่
ดึงเขาเข้ามาร่วมในทีม
นั่นสะท้อนถึงว่าคุณปริญถูกวางบทบาทสูงมาก
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าที่คุณเทพไทย ให้ข้อมูลก็คือว่ามีคนมองว่าคุณจุรินทร์ยกคุณปริญขึ้นมา เพื่อที่จะเอาไปแทนคุณกรณ์
ก่อนจาติกวณิชซึ่งติดภาพเดิม
จติกวณิชนะครับ ใช่แล้วก็นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณกรณ์จะตัดสินใจออกจากพรรคประชาธิปัตย์
ครับ เลื่อนไหลไปจากประชาธิปัตย์ไปครับ
ครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพรรคประชาธิปัตย์เลือกคุณปริญซึ่งจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามา มีบทบาทในพรรค
ครับ
นะครับ แล้วก็พอ step ที่3เมื่อจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับดร.เอก็จะขายภาพพจน์คนรุ่นใหม่อีกเหมือนกัน
คนรุ่นใหม่
ก็มีการเลือกคุณปริญอีก
ให้เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งของกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ของพรรค
ครับ
ครับ
นั่นก็สะท้อนว่าภายในไม่กี่ปีไม่ถึงปีมั้งบทบาทของคุณปริญเนี่ยมาเร็วมาก เมื่อเทียบกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเต็มไปด้วยผู้อาวุโส ในทางการเมืองใช่
เต็มไปหมดเลยครับ
กว่าที่จะ ฝ่าตำแหน่งขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับต้องใช้เวลา
ต่อคิวกันอยู่
เยอะมาก
ครับ
แต่แตกต่างจากคุณปริญจะถือว่าเป็นดาวรุ่งและก็บทบาทนี้เนี่ยคงจะสูงส่งถ้าหากไม่เกิดกรณีอื้อฉาวขึ้นมานะครับซึ่ง
ครับ
ส่งผลสะเทือนมากถึงแม้พรรคประชาธิปัตย์จะในตอนแรกๆจะพยายามจำกัดว่า ให้เป็นเรื่องบุคคล
ครับ
นะครับแต่หนึ่งสังคมไม่ยอม สองกลุ่มสิทธิสตรีก็ไม่ยอมมาเลยนำไปสู่การที่เรียกร้องให้พรรคจะต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบนะครับทำให้คุณจุรินทร์เองจะต้องถูกกดดันให้มา ขอโทษแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็นั่นแหละมันถามว่ามันจะจบไหมอย่าลืมว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าหากคุณปริญมีปัญหาเนี่ย มันน่าจะมีผลกระเทือนแน่ๆ
ครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่คุณเทพไทยได้ให้ข้อสังเกตไว้อย่างเช่นว่ามีคนเคยทักท้วง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ในกรณีไปแล้ว
ครับ
ว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าคนในประชาธิปัตย์ก็ผ่านการเรียนที่อังกฤษมาเยอะมีข้อมูลทางด้านอังกฤษมาเยอะแล้วก็
อาจจะมีแหล่งข่าวนะฮะ
ใช่ใช่แล้วก็บอกว่าไม่ได้ฟัง
ครับ
ข้อมูลส่วนนี้ไอ้ตัวนี้แหละมันก็เลยนำไปสู่ว่านอกเหนือจากผลกระทบต่อพรรคแล้วเนี่ยภายในพรรคเองก็ตั้งคำถามต่อไปว่าคุณจุรินทร์จะยังสามารถ นำพาพรรค ต่อไปได้อย่างราบรื่นหรือไม่นะครับ และยิ่งเลขาพรรค
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ใช่ไปประกาศว่าการเลือกตั้งคราวหน้าถ้าหากได้สสน้อยกว่าเดิมคือประมาณ51เสียงเนี่ยจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตนะครับเป็นการเดิมพันที่สูงมากเมื่อเทียบกับการที่วิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งมันจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะจุดขายตรงไหนเป็นจุดขายสำคัญเพราะว่าคราวเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย คนรุ่นใหม่ที่จะชูขึ้นมาเนี่ยมันคงสร้างไม่ทันแน่ๆถ้า
คือเราต้องอาจจะต้องย้อนไปนิดนึงนะอย่างเช่นก่อนหน้านี้เลือดไหลค่อนข้างเยอะ
ครับ อ๋อใช่นะส่วนหนึ่ง
เอาตั้งแต่เปลี่ยนยุคคุณอภิสิทธิ์มาไม่ว่าจะคุณไอติมคุณลูกนัทคุณอะไรต่างๆเนี่ยหายไปหมดคุณกรณ์ก็อย่างที่เราทราบกัน
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ผู้บริหารพรรค ก็ดูเหมือนจะว่าพูดก็คือไม่ค่อยแคร์กับคนที่ไหลออก
ครับ อืม
โดยหวังว่าคงจะเอาภาพใหม่ๆขึ้นมาสู้แต่พอเกิดปรากฏการณ์คุณปริญขึ้นมาเนี่ยมันส่งผลสะเทือนค่อนข้างจะลึกกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ถ้าหากผลการเลือกตั้งออกมา
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนมองว่าคงจะไม่ชนะหรอก นะครับเพราะว่าเบียดขึ้นมาลำบากจากผลโพลต่างๆนะครับแต่คราวนี้มองว่านอกจากไม่ชนะแล้วเนี่ย การแพ้นั้นควรจะต้องไม่ใช่การแพ้แบบหลุดลุ่ย
อย่างที่เป็นมาในการเลือกตั้งใหญ่
ใช่ ถ้าหากดร.เอ ไม่สามารถเข้าเลยนะใน top five ได้เนี่ย
ครับ
ไปพ่ายแพ้กับคนอื่นๆเนี่ย มันก็จะยิ่งไปตอกย้ำพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งจะเหนื่อยมากเลยสำหร
ในการ เหัมือนปูการเลือกตั้งใหญ่ในปีถัดไป
บการเลือก ใช่ใช่เพราะว่าความหวังที่ว่า จะฟื้นการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานคร
จากที่สูญพันธุ์นะฮะที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ใช่ใช่ โดยคุณจุรินทร์มั่นใจมากๆในตอนแรกว่าพรรคประชาธิปัตย์ นะกำลังขาขึ้น
มีการทำโพลอะไรต่างๆว่าอ้างว่าการสนับสนุนดีขึ้นมากๆนะฮะคนครับ
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งจะมองว่าเป็นข่าวเคราะห์ก็ได้ที่เกิดปัญหากับ เรื่องคุณปริญขึ้นมานะครับ
ตัวนี้ก็น่าจะจับตาว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วปรากฏการณ์ในพรรคเนี่ยมันจะยังไงอย่างวันนี้ก็เห็นมีคนไหลออกเรื่อยๆนะ
ใช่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 ครับ
ครับ
แล้วก็จะจัดทีม คนรุ่นใหม่เข้ามาทดแทนอย่างไรซึ่งตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นว่าจะมีตัวบุคคลที่จะเข้ามา
ได้มากหรือความสนใจมีแรงดึงดูดมีคาริสม่าในการที่จะดึงคนเข้ามาร่วมงานแล้วทำพรรคให้ภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ครับ
อาจจะยากขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นความท้าทายอย่างสูงของคุณจุรินทร์แล้วเท่ากับว่าต้องชี้ชะตาคุณจุรินทร์นั่นแหละใน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ทีมบริหาร กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นี้ด้วยนะครับแล้วก็จะปะผุกันยังไงนะครับวันที่23นี้จะมีการประชุมใหญ่ซึ่งตอนแรกก็มองว่าไม่น่าจะมีอะไรเป็นการประชุมตาม
ทั้งหมด วาระ
นะฮะตามที่กกต.กำหนดนะครับแต่ว่า
พอมีกรณีนี้เกิดขึ้น
ใช่ใช่ก็คงต้องควบคุมการประชุมให้ดีเพื่อที่จะไม่ให้มีแรงปะทุขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า ปัญหารายกลุ่มภายในพรรคอะไรพวกนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่
ไม่เป็นเอกภาพนะฮะ
เป็นเอกภาพแล้วก็ความที่ช่วงชิงการนำกันอยู่ค่อนข้างจะเยอะ
หลังจากแม้ว่าคนจะออกไปเยอะแต่ก็ยังเหลือ
ใช่
เขาจะใช้คำว่าไส้ศึกอาจจะแรงไปนะครับอาจจะเห
<laughs>
ลือบุคคลที่ไม่ได้เป็นในเนื้อเดียวกัน
ใช่ครับ นี่ตรงนี้ก็เลยเป็นการวัดกำลังซะว่า The Avenger ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ที่
ซุปเปอร์ฮีโร่ของเราเนี่ยจะสามารถกอบกู้อะไรได้ไหมหรือว่าจะ
<laughs> ใช่
พ่ายในศึกนี้
ครับแล้วก็ ในส่วนของคุณปริญเองเนี่ย ในแง่อนาคตทางการเมืองนะครับทั้งปัญหาคดีส่วนตัวเนี่ยจะเอาตัวรอดจากกรณีได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็น Talk of the Town ค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ ผิดกฎหมายผิดจริยธรรมอะไรเงี้ยซึ่ง
ในสังคมไทยเราค่อนข้างถือแล้วก็
ครับ
มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะแล้วก็อาจจะส่งผลต่อการอนาคตจะบางคนอาจจะมองว่าดับสูญไปเลยหรือเปล่าในทางการเมือง
ใช่ ใช่แล้วก็อย่าประมาทพลังสตรีนะครับซึ่งก็ตอนนี้โลกเปลี่ยนไปมากผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้นแล้วก็คำนึงเรื่องสิทธิสตรีมากขึ้นการที่ผู้หญิงเป็นเหยื่อเนี่ยแล้วก็ถูกกระทำเนี่ยมันทำให้เกิดกระบวนการผู้หญิงที่เขาจะรวมพลังกันต่อสู้ซึ่งจะเป็นปัญหาสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
ก็น่าจับตาต่อไปซึ่งสัปดาห์นี้นะฮะเรามีโอกาสได้ไปคุยกับคุณระเบียบรัฐพงษ์พานิช
ครับ ซึ่งก็มีจุดเด่นในแง่การต่อสู้เรื่องผู้หญิง
บทบาทสตรีอย่างสูงใช่
เรื่องครอบครัวครับ
สังคมผัวเดียวเมียเดียวของคุณแม่แดงฮะก็
ใช่ <laughs> ครับ
จะค่อนข้าง ทำเรื่องนี้มันเต็มที่แล้วก็เชี่ยวชาญด้านนี้
ครับ
ก็อาจจะมามองให้ความเห็นต่อกรณีนี้ฮะ
ครับครับน่าสนใจมากครับ
แล้วกัน ครับสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนอย่าลืมติดตามมติชนสุดสัปดาห์ได้ทุกวันศุกร์นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ครับสวัสดีครับ